พี่ต้อยเดือดกำลังจะเริ่มถ่ายแต่มีทีมงานยังไม่พร้อม
เฮ้ยทำไมมึงเพิ่งมาซ่อมฉากวะนี่พี่จะถ่ายแล้วพี่จะต่อบทแล้ว
ผมใกล้เสร็จแล้วพี่โทษทีครับโทษทีครับ
แขกรับเชิญพี่ธามไทนะเว้ยวันเนี้ย
ธามไทมาเหรอพี่
เออ
เขากำลังดังเลยผมชอบเขามากเลยพี่
มันดังเหรอช่วงเนี้ย มันไม่มีงานนี่เหรอดังได้คิวมันมาเพราะมันว่างมันไม่มีงานนะ
โอ้เขาก็น่าจะพอมีบ้างเลยพี่
สวัสดีครับพี่ธามไท อะไรพี่ไปสักที่ร้านไหนครับเนี่ย
เห็นบอกจะเอาช่างจากต่างประเทศมาเลยใช่ไหมพี่
เกาหลีครับ
เกาหลีเหรอ
เกาหลี เมืองอะไรครับพี่เมืองทองครับเมืองทองครับเมืองทอง
ธามไท มึงหันทำไมมึงหันทำไมเดี๋ยวก่อนเฮ้ยน้องเองหันทำไม
ผมอยากรู้เขาดังมากจริงๆพี่เพลงเขาดัง
เฮ้ยเห็นบอกปล่อยเพลงใหม่มาชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ไม่อยากให้เป็นเขาใช่ไหมพี่ผมฟังตลอดเลยพี่
เอ้ยน้อง
โอ้ที่แม่งเลยแท้
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ่ายรายการกันอยู่น้อง
ถ้าพูดอีกทีพี่เอากลวยครอบนะ มึงกลายเป็นคนหัวกลวยนะเว้ย
ไอ้นี่คือล่าสุดใช่ไหมเพลงอะไรนะพูดอะไรนะ
บ่าวกินแมวบ่าวกินแมวครับ
คนไหนธามไทตัวจริงตัวปลอมวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มครึ่งพิสูจน์กัน
ไอ้ทามคุยพี่แจ๊ดคุยพี่แจ๊ด
เต้น Hit Me Up ยังไงให้เป็นยอยศพระรอเนี่ย